สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับในวันนี้ รายวิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระเออกันนะคะ เราไปศึกษาจากคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
เรามาฟังนิทานสระเออกันนะคะ นิทานสระเออ วันเปิดเทอม เริ่มต้นเปิดเทอม หนูเจิมเบิกบาน เพลิดเพลินเขียนอ่าน ชอบการชักกะเย่อ หนูเจิมพูดเนอ เผลอเจ้อชอบเมอ บางวันปากเจอ เพราะเผลอเดินล้ม เจอครูใจดี เลิกตีน่าชม หนูเจิมสุขสม อารมณ์เริงใจ เพื่อนใหม่มาเกิน ไม่เขินเมินใส เรียนเถิดเร็วไว เติมไฟให้กัน ส่วนเพื่อนคนเดิม อ่านเสริมเพิ่มทัน เติบโตเร็วพลัน มุ่งมั่นเจริญเอ่ย มาทบทวนความรู้เรื่องสระเออกันอีกครั้งนะคะ น้องๆสังเกตเห็นคำสระเออที่เมื่อมีตัวสะกดแล้ว สระอแปลงร่างกลายเป็นสระอิ จากนิทานเรื่องวันเปิดเทอมกันบ้างหรือเปล่าคะจำได้ไหมเอ่ยว่ามีคำไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เริ่ม รอเออมอเริ่ม ไม้เอกเริ่ม เปิด ปอเออดอเปิด เจิม จอเออมอเจิม เบิก บอเออกอเบิก เพลิด พอลอเออดอเพลิด เพลิน พอลอเออนอเพลิน เดิน ดอเออนอเดิน เลิก ลอเออกอเลิก เริง รอเอองอเริง เกิน กอเออนอเกิน เขิน ขอเออนอเขิน เมิน มอเออนอเมิน เถิด ถอเออดอเถิด เติม ตอเออมอเติม เดิม ดอเออมอเดิม เสริม สอรอเออมอเสริม เพิ่ม พอเออมอเพิ่ม ไม้เอกเพิ่ม เติบ ตอเออบอเติบ เจริญ จอรอเออยอเจริญ นอกจากนี้น้องๆคนไหนยังสังเกตเห็นสระเออที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด แล้วสระอหายไปบ้างคะ ลองดูสิว่าเหมือนกันหรือเปล่า นั่นคือคำว่าเอยยังไงล่ะคะ อเอยอเอยส่วนคำที่ยังคงรูปสระเออไว้ แม้จะมีตัวสะกด คือคำว่า เทอมค่ะ ทอเออมอเทอม
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในทักษะภาษาหน้าที่ 106 ถึง 109 อย่าลืมเขียนวันที่ชื่อนามสกุลและเลขที่ด้านบนของหน้านั้นด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ